สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องระบบปฏิบัติการของไทยเราเองตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Linux TLE
ครับผม ที่หลายคนอาจจะเรียกว่า Linux ทะเลนะครับ
ใช่ค่ะ Linux ทะเลนี่แหละค่ะ คือมันเกิดขึ้นในยุคที่เอ่อพวกซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์อย่าง Windows หรือ Office เนี่ย ราคามันยังสูงมากอยู่
ครับ สูงจริง ๆ ตอนนั้น
ค่ะ ก็เลยมีแนวคิดแบบว่าอยากจะหาทางเลือกอื่น ๆ ขึ้นมาบ้าง
อืม
แล้วเรื่องนี้มันก็ดันไปเชื่อมโยงกับโครงการใหญ่ของรัฐบาลในตอนนั้นเลยนะคะ คือคอมพิวเตอร์เอื้ออาทร
ครับผม โครงการใหญ่เลย
ค่ะ ที่เขาตั้งเป้าว่าจะจัดหาคอมพิวเตอร์ราคาถูกๆ ให้ประชาชนจำนวนมากเลย หลายแสนเครื่อง
ใช่ครับ และตอนนั้นก็มีการคุยกันถึงเรื่องการใช้ Open Source กันจริงจังเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วเป็นไงต่อคะ
คือพอรัฐบาลประกาศโครงการคอมพิวเตอร์เอื้ออาทรปุ๊บเนี่ย ทาง Microsoft เขาก็เอ่อรีบเข้ามาเลยครับ พร้อมข้อเสนอพิเศษ
โอ้เหรอคะ พิเศษยังไงคะ
มากสำหรับประเทศไทยตอนนั้น
อืม แล้วสถานการณ์ตอนนั้นเป็นไงต่อคะ พอมีข้อเสนอจาก Microsoft เข้ามา
ครับ มันก็น่าสนใจนะครับทำให้การตัดสินใจเรื่องซอฟต์แวร์ในโครงการเนี่ยต้องมาดูกันใหม่เลย
ค่ะ
สุดท้ายคอมพิวเตอร์เอื้ออาทรก็เลยออกมาเป็นแบบเอ่อมีทั้งส่วนที่ใช้ Windows เอ็กซ์ พี Starter Edition ที่เป็นตัวข้อเสนอพิเศษนั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีอีกส่วนที่ใช้ Linux TLE ด้วย
อ๋อ ก็คือใช้ทั้งสองอย่างเลย
ใช่ครับ ใช้ทั้งคู่เลย แต่ประเด็นที่มันน่าสนใจมาก ๆ นะครับ คือแม้ว่า Linux TLE เนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกใช้ในคอมพิวเตอร์เอื้ออาทรทุกเครื่องหรือส่วนใหญ่ด้วยซ้ำ
ค่ะ
แต่ในมุมมองของฝั่งรัฐบาลหรือผู้กำหนดนโยบายตอนนั้น กลับมองว่าโครงการ Linux TLE เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ นี่แหละครับ มันกลายเป็นเหมือนเอ่อไพ่ต่อรองสำคัญ
ไพ่ต่อรอง
ครับทำให้รัฐบาลมีอำนาจในการเจรจามากขึ้น คือพอเรามีทางเลือกที่ใช้งานได้จริงอยู่เนี่ย เจ้าตลาดอย่าง Microsoft เขาก็ต้องปรับตัว
อ๋อค่ะ
เขาก็ต้องยอมลดราคาลงมาแข่งขัน เพราะไม่อยากเสียส่วนแบ่งในโครงการใหญ่ขนาดนี้ไป
เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนกับว่าการมี Linux TLE อยู่เนี่ย มันไปช่วยกดดันราคาของอีกฝั่งหนึ่งลงมา
ถูกต้องครับ นี่คือพลังของการสร้างทางเลือกขึ้นมาจริง
อืม ก็เหมือนเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะคะว่าการสร้างการแข่งขัน หรือแค่การมีตัวเลือกสำรองเอาไว้เนี่ย ถึงแม้สุดท้ายมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกที่คนส่วนใหญ่ใช้จริง ๆ ก็ตามแต่มันส่งแรงกระเพื่อมไปทั้งตลาดได้ทำให้ภาพรวมราคาซอฟต์แวร์ในประเทศถูกลง
ๆ ครับผม
ทุกคนก็ได้ประโยชน์ไปด้วย ไม่เว้นแม้แต่คนที่ยังใช้ Windows อยู่
ใช่เลยครับ มองภาพรวมคือได้ประโยชน์กันหมด แต่ถ้าเรากลับมามองที่ตัวผลิตภัณฑ์ Linux TLE เองนะครับ
ค่ะ
หลายปีต่อมาเนี่ย Linux TLE ก็ไม่ได้มีการพัฒนาหรือออกเวอร์ชันใหม่อีกแล้ว
อ้าวเหรอคะ
ครับ แล้วก็ห้องปฏิบัติการซอฟต์แวร์ Open Source หรือ Open Source Software Lab ที่เคยเป็นแกนหลักในการพัฒนา TLE เนี่ย ก็ไม่ได้ดำเนินงานต่อแล้วเหมือนกัน
เอ้า แล้วอย่างนั้นเรื่องการพัฒนาเกี่ยวกับภาษาไทยในระบบเปิดต่างๆ ที่เคยทำในโครงการ T L E มันก็หยุดไปด้วยเลยหรือเปล่าคะ
เอ่อ ไม่เชิงครับ ไม่เชิงว่าจะหยุดไปซะทีเดียว
ค่ะ
คือถึงแม้ตัว Linux T L E เองจะหยุดพัฒนาไปแล้วนะครับ แต่ว่าการพัฒนาเรื่องภาษาไทยในโครงการ Open Source อื่นๆ ที่เป็นต้นน้ำ หรือที่เรียกว่า Upstream Projects
อ๋อ Upstream Projects ช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะว่าคืออะไร
ได้ครับ Upstream Projects ก็คือโครงการซอฟต์แวร์หลัก ๆ ที่เป็นต้นทางที่ Linux T L E หรือระบบปฏิบัติการ Linux อื่น ๆ เขาเอามาพัฒนาต่อนะครับ
อ๋อ เหมือนเป็นโครงการแม่ข่ายใหญ่
ประมาณนั้นครับ การพัฒนาภาษาไทยตรงนี้เนี่ย มันหมายถึงการที่เราส่งโค้ด หรือส่งการปรับปรุงเรื่องภาษาไทยกลับไปให้โครงการใหญ่เหล่านั้นโดยตรงเลย
ๆ ค่ะ
ซึ่งงานส่วนนี้ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ แล้วผู้พัฒนาหลักคนเดิมของ T L E เลยคือคุณเทพ
อ๋อ ค่ะ
ท่านก็ยังคงทำงานด้านระบบภาษาไทยในโครงการ Open Source เหล่านี้อยู่นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้สังกัดหน่วยงานเดิมแล้วก็ตาม
สรุปได้ว่าเรื่องราวของ Linux T L E นี่ให้แง่คิดที่น่าสนใจจริง ๆ นะคะ คือการสร้างทางเลือกเนี่ยมันมีพลังมากกว่าแค่ตัวผลิตภัณฑ์เอง
ครับผม
มันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในภาพใหญ่ได้ อย่างเช่นการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านซอฟต์แวร์ให้กับคนจำนวนมากได้จริง
ใช่ครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามให้เราได้คิดต่อด้วยนะว่า
ๆ ค่ะ
ในเมื่อการพัฒนาองค์ความรู้ด้านภาษาไทยใน Open Source เนี่ย มันยังเดินหน้าต่อโดยบุคลากรเดิมที่เคยทำ T L E
อืม
มรดกที่แท้จริงของ Linux T L E เนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นแค่ตัวระบบปฏิบัติการที่หยุดพัฒนาไปแล้วก็ได้
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างคน สร้างความเชี่ยวชาญ ที่มันยังคงส่งผลดีต่อวงการเทคโนโลยี และก็วงการ Open Source ของไทยในระยะยาวต่อไป ได้อีกหรือเปล่า
อืม เป็นมุมที่น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับผม ก็น่าสนใจครับ